หนึ่งในตำนานพื้นบ้านสุดหลอนของญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ถูกเล่าต่อกันมายาวนานนั่นคือ ตำนานปีศาจโจโรกุโมะ หรือปีศาจแมงมุม เชื่อกันว่าปีศาจตนนี้เป็นแมงมุมยักษ์ที่มีอายุยืนยาวมาถึง สี่ร้อย ปี จึงมีพลังแก่กล้า สามารถแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวย เพื่อหลอกผู้ชายให้มาติดกับ ก่อนจะกินผู้ชายเหล่านั้นเป็นอาหาร ตามตำนานมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับปีศาจโจโรกุโมะ หนึ่งในนั้นคือเรื่องของซามูไรคนหนึ่ง ที่ได้พบกับหญิงงามที่มาพร้อมกับเด็กเล็กๆ ทันทีที่เธอเห็นเขา เธอก็หันไปบอกกับเด็กคนนั้นว่า นั่นไงพ่อของเจ้ารีบเข้าไปกอดสิ แต่ซามูไรคนนี้รู้ดีว่านี่เป็นอุบายชั่วร้ายของปีศาจ เขาจึงใช้ดาบฟันเด็กและหญิงสาว จนทั้งสองหนีไปกบดานอยู่บนห้องใต้หลังคาของบ้านหลังหนึ่ง เมื่อเขาตามเข้าไปในตอนเช้าก็พบว่ามีซากของปีศาจโจโรกุโมะสองตัว และยังมีซากศพมนุษย์ที่ตกเป็นเหยื่อของพวกมันอีกมากมาย อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของชายหนุ่มนามว่ามาโกโรคุ เรื่องเกิดขึ้นในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่ ก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเข้ามาหาเขา และบอกกับเขาว่าลูกสาวของเธอชอบเขามาก เธอพาเขาไปที่บ้าน และที่นั่นเขาได้พบกับหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปี หน้าตาสวยสดงดงามมาก แต่เขาได้ปฏิเสธเธอไปเพราะว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว แต่หญิงสาวคนนั้นอ้างว่า ถึงแม้เมื่อสองวันก่อนเขาเกือบจะฆ่าแม่ของเธอ แต่กระนั้น เธอก็ยังคงรักและต้องการเขา มาโกโรคุจึงวิ่งหนีออกมาด้วยความสงสัย เพราะเขาไม่มีทางไปฆ่าใครแน่ๆ แต่แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาที่ระเบียงบ้านของตัวเอง และพบว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงความฝัน แต่เมื่อมองไปรอบๆบ้านก็นึกขึ้นได้ว่า ตนเพิ่งกำจัดใยแมงมุม และฆ่าแมงมุมตายไปอีกหลายตัวทีเดียว ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายเกี่ยวกับโจโรกุโมะ แม้กระทั่งในปัจจุบัน โจโรกุโมะก็ยังปรากฏตัวในภาพยนตร์ และนวนิยายต่างๆมากมาย ซึ่งมักจะมาพร้อมกับความสยดสยอง ตามแบบฉบับของตำนานปีศาจในญี่ปุ่น ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาอย่างยาวนาน